อย่ามาจี้ใจมันมากไปมัน
เอ้าถ่ายแล้วเหรอไม่บอก โอเค สวัสดีครับทุกท่านนะเมื่อกี้เพลินไปหน่อยนะจี้จ้ากำลังมาใช่ไหมเรามารีวิวกันต่อเลยแล้วกันคันวันนี้เราจะมารีวิวรถ Audi นั่นเองและคันนี้เป็นคูเป้ด้วยเป็นปี 2018 ผมบอกเลยว่ารถมือ 2 ประหยัดไปเป็นล้าน คันนี้กำเงิน 2 ล้านมามีทอนด้วย เราไปดูดีกว่าว่าคันนี้เป็นรุ่นอะไรและราคาน่าสนใจ ออปชั่นจะดีแค่ไหนไปดูกันครับ เอาละฮะวันนี้พบกับเจ้าคันนี้เลย Audi A5 คันนี้ต้องไหว้นิดนึง เป็นรถของคูเป้นะฮะ เป็นคูเป้ 40 TFSI เป็นปี 2018 นะ คันนี้สวยมาก ๆ เลย เรามาเริ่มกันจากกระจังหน้าก่อน กระจังหน้าเนี่ยเห็นชัดๆเลยว่าเป็นโลโก้ ไม่ใช่ 5 ห่วงนะ ไม่ใช่แบรนด์ 5 ห่วง เป็น 4 ห่วงนะฮะ เป็น 4 ห่วงของแบรนด์ Audi พร้อมกับกระจังหน้าอันใหญ่มากๆ และมีโครเมียมให้ด้วยนี่ กระจังหน้าใหญ่ ๆ เลย สวยมากๆ โดดเด่น ขับไปไหนนี่สะดุดตาแน่นอน แล้วดูลายเส้นเขาสิ โอ้โห aerodynamic ผมไม่ได้รู้เยอะเกี่ยวกับ aerodynamic นะ แต่ว่าคันนี้เท่าที่รู้มาคือมันจะ slope แล้วทำให้รถเนี่ยขับได้แรงขับได้เร้าใจจริง ๆ มาต่อที่ไฟหน้าฮะ คันนี้เป็น LED และพร้อมกับ Daytime Running Light ปรับออโต้ได้เลยตามใจชอบ ก็ไฟเป็นขีดแบบนี้ สวยงามโดดเด่นมากๆ ตามมาต่อเลย คันนี้นะฮะล้อแม็กนี่ล้อแม็กสีดำนะฮะ เป็นของแบรนด์ Audi เองเลย คันนี้นะฮะ ได้แม็กขอบ 19 ด้วยนะฮะ เป็น 5 ก้านคู่นี่ เป็น 5 ก้านคู่ และยางเป็นยางปี 2019 ของมิชลิน เป็นสัปดาห์ที่ 48 นะฮะ ดอกยางยังลึกใช้มาน้อยมากๆ เดี๋ยวพาไปดูเลขไมล์ด้วยว่าน้อยแค่ไหนเอามาต่อกันเลย ในส่วนของกระจกมองข้างนะฮะ เป็นพับเก็บไฟฟ้า ไฟเลี้ยวที่เป็นเส้นแบบนี้ และเป็น LED LED แทบจะทั้งคันเลย สวยงามสวยงาม นี่อย่างที่ผมบอก คันนี้เป็นคูเป้นะฮะ ก็คือมีประตูแค่คู่หน้า เดี๋ยวขึ้นลงผมมาบอกวิธีแล้วกันว่าขึ้นลงลำบากหรือเปล่า แล้วในส่วนของนี่ กระจกเป็นไง ครอบด้วยโครเมียมมาทำให้เท่ดุดัน คุณเพื่อนบอก โอ้โหสองประตูทำไมมันกินพื้นที่เยอะ คุณดูนี่บานนี้ ประตูนี่ยาวมากๆนะ ยาวกว่าปกติไปเยอะมากๆ ซึ่งมันทำให้ดูสวยแหละ แล้วก็ทำให้ขึ้นลงง่ายเพราะว่ามันต้องขึ้นเผื่อคนด้านหลังด้วยใช่ไหมมาเรามาตามกันดูนี่ ตึ๊ก คันนี้นะฮะ เติมน้ำมันเลย แก๊สโซฮอล์9195 ได้หมด และคันนี้ได้ดิสเบรกนะ ดิสเบรกหน้าหลัง 4 ล้อเลย สบายๆตามมาดูกันเลย ไฟหลังครับ ไฟหลังก็เป็นเส้นแบบนี้สวยเข้มมากๆ และเป็น LED เช่นกันผมบอกเลยว่าไฟเนี่ย LED รอบคันนะฮะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์มาให้ด้วย ถอยจอดปลอดภัยพร้อมกล้องมองหลัง และคันนี้ยังได้ท่อคู่อีก นี่เป็นท่อคู่เลยนะ ซ้ายขวาใช้จริงนะฮะ เป็นท่อจริงไม่ใช่ท่อหลอกเลย คันนี้เหยียบไปไหนแรงสุดใจมั่นใจได้เลยฮะ เรามาต่อกันเลย นี่กว้างมากๆ อันนี้น่าจะกว้างเป็นอันดับท็อปๆที่ผมรีวิวในบรรดารถเก๋งเลยนะ ผมขอเปิดนิดนึง ยางอะลงยางอะไหล่ครบ โอ้โห ใหม่มาก ใหม่แค่ไม่ได้แกะเลยนี่ โอ้โห นี่ไง ติดไว้โทษทีมือบอลไปแกะเขาติดไว้ที่เดิมดีกว่า ทุกอย่างใหม่หมดเลยสิ แล้วก็เก็บงานได้ค่อนข้างเนี้ยบนะ ทุกอย่างยังเดิมจากโรงงานสวยงามมากๆเลย มีอุปกรณ์ช่วยเหลือเนี่ย เห็นไหมตากล้อง โอเคตากล้องพยักหน้าแล้วตากล้องไม่ค่อยพูดตากล้องเขินนะฮะ โอเค ทุกอย่างยังเดิมจากโรงงาน คันนี้สวยมากๆเลยนะอ่ะเรามาดูพวกจุดต่อแผ่นเพจดีกว่า อาจจะมีฝุ่นนิดนึงนะเพราะว่ารถเพิ่งเข้าแล้วผมรีบเอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยนี่ดูจุดเชื่อมต่างๆซีลเซิร์นยังเดิมอ่ะตากล้องเข้ามาเลยนี่ตามนิ้วผมเลย เป็นไงเดิมเดิมเดิมนี่นี่ลึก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 โอ้โห จิ้มเข้าไปนี่ยังเดิมจากโรงงานผมท้าเลยนะใครที่แบบรถมือ2ชน 100% ผมท้ามาเต็นท์นี้จิ้มคันไหนก็ได้ไม่ต้องให้ผมเลือกให้อยากไปเดินคันไหนจิ้มแล้วเอาคนมาตรวจ 100% อันนี้ใช้คำว่า 100% เลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะถ้ามีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมซื้อคืนเต็มจำนวนนี่ไปเราไปดูข้างในกันต่อดีกว่าว่าความเป็นคูเป้เขาจะสวยงามแค่ไหนไปดูกันครับเรามาเริ่มกันที่ประตูบานนี้กันก่อนเลยประตูบานนี้มีอะไรให้พูดเยอะนะฮะอย่างแรกเลยเป็นเบาะปรับไฟฟ้าพร้อม Memory Seat 2 ตำแหน่งเป็นกระจกอย่างเดียวเลยสปอร์ตมากๆและเป็นเปิดปิดออโต้ด้วยนะกดลง ตืดลงให้ทันทีนะฮะส่วนในตัวของกระจกมองข้างก็คือสามารถพับเก็บหมุนออโต้ได้จากตรงนี้เลยสะดวกสบายมากๆไปเรามาดูกันต่อในส่วนของขยับเข้ามาเป็นแผงไฟอย่างที่ผมบอกนะคะเป็นไฟออโต้และก็คือสามารถหมุนได้เองเลยแต่ว่าคนส่วนใหญ่ถ้าใช้ก็ใช้เป็นออโต้เนอะคันนี้จุดเด่นไม่ใช่พวงมาลัยนะเพราะคันนี้เด่นทั้งคันขับไปไหนสาวมองสาวเหลียวแน่นอนอ่ะอย่างแรกเลย พวงมาลัยใหม่มากๆหุ้มหนัง 100% ตากล้องเข้ามาดูเลยไม่มีหมกเม็ดนะฮะนี่เป็นไงใหม่แบบใหม่เลยอ่ะใหม่กริปใหม่กริปพร้อมกับพวงมาลัย multifunction เป็น3ก้านทรงสปอร์ตมี paddle shift มี cruise control ไฟเลี้ยวเนี่ยเป็นแบบรถยุโรปนะไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านฝั่งซ้ายนะฮะอ่ะเรามาต่อในส่วนของคอนโซลคอนโซลนี่ดำทั้งแผงนะฮะสวยมากๆและเป็น soft touch ด้วยโอ้โหหรูหราหมาหอนจริงๆและแอร์เนี่ยสังเกตดีๆแอร์จะทอดยาวไปเลยนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวร้อนเนี่ยทอดยาวตั้งแต่คอนโซลฝั่งตรงกลางจนถึงขอบสุดเลยแล้วมีแอร์ตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะฮะหน้าจอแน่นอนไม่ใช่ระบบสัมผัสนะแต่มาจะมาขยับตรงนี้ก็คือ sensor command นะสามารถเชื่อมต่อได้หมดเลยรถปี 2018 ไม่ต้องพูดเยอะหรอกบลูทูธ Apple CarPlay อะไรได้หมดส่วนในเรื่องของแอร์แอร์นี่ชอบมากๆเข้ามาดูนี่แอร์นะฮะเป็นออโต้ทั้งหมดและเป็นหน้าจอแสดงผลนี่หมุนยังไงเป็นเห็นไหมเป็นหน้าจอแสดงผลหมดเลยนะและถ้าเราแตะปุ๊บนี่มันจะมี interface เด้งให้เราสู้เรานี่เด้งเด้งเด้งยังไม่ได้กดนะถ้ากดปุ๊บมันจะนี่กดลงกดมันก็จะแต่ถ้าแตะแค่แตะปุ๊บเป็นไงโอ้โหนี่แตะปุ๊บขึ้นแตะขึ้นแตะขึ้นแหมชอบจริงเลยแตะขึ้นเนี่ยสุดยอดสุดยอดมากๆเพิ่มพัดลมเพิ่มแอร์จากตรงนี้ได้หมดเลยนะถัดลงมาอีกนิดนึงก็สามารถเป็นเลือกโหมดในการขับขี่ได้เรามาดูกัน มาดูที่หน้าจอเลยตากล้องนี่อย่างแรกให้เห็นตรงนี้ก่อนเห็นไหม select drive ก็คือกดขึ้นกดลงได้แต่ถ้าเรากดขึ้นกดลงปุ๊บมันจะมาขึ้นที่หน้าจอเลยฮะเป็น efficiency เป็น comfort เป็น auto เป็น dynamic เป็น individual แล้วแต่เราจะเลือกสรรเลยนะถนัดขับแบบไหนเลือกขับได้ตามใจชอบเลยเรามาลงช่วงล่างต่อนิดนึงคันนี้นะฮะนี่มาอยู่ตรงนี้เลย เป็นปุ่ม Auto Start Stop Engine นะฮะกดตรงนี้ติดคุณเคยดู Iron Man ไหมตากล้องกัปตันอเมริกา Civil War Iron Man นั่งอยู่บนเครื่องบินแล้วแปลงร่าง อันนี้ให้ความรู้สึกเลยนะ กดปุ๊บเหมือนชุดไอรอนแมนจะมาเคลือบมันหรูหราจริงๆ และคันนี้มี power outlet ด้วยเป็น 12 โวลต์มาตรฐานฮะ ถัดลงมาจะเป็นที่วางแก้วน้ำ2ตำแหน่ง และอันนี้เลย เป็นปุ่มมากมายคืออะไร มันเป็นปุ่มให้เราให้เซตค่าเนี่ยแหละ ว่าเราเซตค่าอะไรไว้ กดวิทยุเลขนี้เลขนี้เลขนี้แล้วแต่เรานะฮะ ลงมาตรงแผงนี้ก็เป็น sensor command อย่างที่ผมบอกไปเนอะเป็นปรับเป็นเรดิโอเป็น media เป็นอะไรได้ทุกอย่างเลยนี่ส่วนตัวเกียร์ผมชอบมากๆ ตัวเกียร์เนี่ยบางคนรถยุโรปเนอะอาจจะเป็นแบบเกียร์มือ แต่ผมยังชอบไปที่เป็นเกียร์แบบนี้อยู่ ที่แบบขับแล้วมันได้จับเนี่ยมันมือมันไม่ว่างไง นอกจากมือสาวนะ อันนี้แยกไปไม่เกี่ยวนะเรามาดูกันเกียร์กันเลย เกียร์นี่พิเศษเพราะว่ามีตัว P ตรงนี้ ถ้าเราอยากเป็นเกียร์ว่างให้กดปุ่มตัว P นะฮะ ถ้าอยาก เปลี่ยนเกียร์ให้กดด้านข้างนี้นี่ตากล้องเห็นไหมด้านข้างตรงนี้ กดตึ๊กเข้าไป กดตึ๊กแล้วเลื่อนลงตึ๊กแล้วเนี่ยก็จะเป็น D ก็สามารถเดินหน้าได้ เดินหน้าถอยหลังได้ และถอยหลังเป็นเห็นอะไร เห็นกล้อง กล้องคมชัดมากๆเลยนะฮะ และมีเซ็นเซอร์ 8 จุดอย่างที่ผมบอกไป สีด้านหน้า สีด้านหลัง มันคมชัดมากเนี่ย แล้วถ้าเราหมุนล้อ มันคาดคะเนให้เราด้วยว่า เอ้ย รถคุณจะไปอยู่ตรงไหนนะสำหรับคนที่ยังไม่คล่องเนี่ย อันนี้ช่วยได้เยอะมาก ส่วนสำหรับคนที่คล่องแล้วผมบอกเลยว่าอันเนี้ยมันทำให้เราเนี่ยเสียเวลากับมันน้อยลง ซึ่งดีมากๆนะ แล้วอีกนิดนึง ส่วนเรื่องเกียร์เราสามารถเล่นเกียร์ได้นะ ก็คือตบไปด้านซ้าย ก็สามารถเป็น D ลบ D บวก D ลบ D บวกได้ แล้วแต่เราถนัดเลยนะครับ มันมี 2 แบบเนอะอยากปรับเกียร์เองเนี่ยก็เป็น D ตรงนี้ที่เขาทำมาให้ แล้วก็เป็น paddle shift แล้วแต่ความชอบนะ ลงมาอีกนิดนึงก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็เป็นออโต้โฮอันนี้ผมอธิบายไปหลายคลิปทุกคนรู้กันนะฮะ นี่เรามาดูนี้กันต่อเลย เปิดไปปุ๊บ เป็นไง อันนี้ไม่ใช่ของแต่งนะ เดิมจากโรงงานนะครับ ก็คือเนี่ยเป็นที่วางเหรียญวางของได้นิดหน่อยเปิดมาปุ๊บ วางของได้เยอะแล้วมีนี่เลย charging only นะฮะก็คือเสียบชาร์จโทรศัพท์แหละ แล้วก็มีสาย AUX แล้วก็มีที่จุดบุหรี่ตรงนี้ 1 จุดนะฮะ ใครจะไปเสียบเป็น power outlet ก็ตามใจชอบเลยนะฮะ กว้างขวางนะ ผมมองว่ามันสปอร์ตมาก ๆ และอันเนี้ยเพื่อนๆถามว่ารูอะไร เพราะว่ารูเหรียญก็เก็บอยู่ตรงนี้นี่ นี่นะครับ กุญแจ 2 ดอกครบ แต่เวลาเพื่อนๆขับเพื่อนๆครบดอกเดียวใช่ไหมระวังนี่ โอ้โห พอดีเดะเขาคิดมาแล้ว ส่วนอันนี้เป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงผมไม่ได้แจ้งไปเนอะแต่เขาคิดมาแล้วจริงๆนะ ลืมพูดได้ไงเรื่องเบาะใช่ไหมเบาะเป็นเบาะหนังสีดำนะฮะ สภาพสวยมากๆ ให้ตากล้องเนี่ยถ่ายให้ดูเลย สวยงามมากๆดำคมเข้ม สวยงาม พูดมาทั้งหมดเพื่อนๆบอกว่าโอเครู้หมดแล้ว อยากรู้เลขไมล์เพราะว่าทุกคันไม่เหมือนกันใช่ไหมคันนี้เลขไมล์เพียง 75,000 โล เท่านั้นนะฮะ ไมล์น้อยมากๆ ปี 2018 2019 2020 2021 2022 รถ 4 ปี เฉลี่ยขับปีไม่ถึง 20,000 โล คิดอย่างนี้ไม่ถึง 20,000 โลต่อปี ถือว่าน้อยมากๆนะฮะ เพื่อนๆที่ชอบ Audi คันนี้ต้องโทรมาแล้วต้องจับต้องจองกันแล้ว ไป เดี๋ยวเราไปดูในส่วนต่อของข้างหลังดีกว่า ว่าที่ผมบอกว่า เอ้ยคูเป้บางคนขึ้นยากหรือเปล่า ผมที่ตัวใหญ่แบบนี้จะขึ้นง่ายแค่ไหน จะมีวิธีขึ้นยังไง ไปดูกันครับ ในส่วนของวิธีขึ้นด้านหลังเข้ามานี่เลยตากล้อง มันจะเห็นอันนี้เลยชัดๆนะครับเป็นปุ่มนี้ก็กดปึ๊บ พับมาเอ้ยเพื่อนมาบอกอ้าวทำไมมันไม่พับให้เหมือนเบนซ์นี่กดปุ่มนี้ได้เลยฮะมีปุ่มให้แล้วกดตึ๊กไปเลยไหลยาวๆนะฮะสะดวกสบายมากๆแล้วเราก็ขึ้นไปแต่ถ้าเราไม่ได้พับลงมาแล้วเราจะกดมันต้องกดค้างนะมันไม่ใช่ออโต้นะถ้าอยากให้มันออโต้ต้องพับลงมานิดนึงคราวนี้วิธีขึ้นอย่างนี้เลย ผมซึ่งเป็นคนตัวใหญ่นะเห็นได้ชัดอยู่แล้วขายังเหลืออันนี้ไม่ได้ปรับเลยนะนั่งตรงไหนอยู่ตรงนั้นขาเหลือหัวเหลือเป็นคูเป้ที่ตอนแรกดูสปอร์ตใช่ไหมแต่ข้างในเขาทำให้กว้างขวางกว่าที่ทุกคนคิดนะครับกว้างมากๆนั่ง3คนถ้าเป็นเด็กเล็กนั่งได้แต่ถ้านั่ง2คนเนี่ยกำลังดีกำลังสบายในส่วนของตัวแอร์มีแอร์หลังมาให้นะฮะและเป็นจอแสดงผลด้วยสามารถบวกลบแล้วแต่ใจชอบเลยแถมมี power outlet ให้อีก1จุดคันนี้ power outlet 3จุดแล้วนะมาต่อ ที่พักแขน แน่นอนแหละรถยุโรปเขาต้องนี่อย่างนี้ไม่มาซีนอซีแนกไก่เบาะนี่หรอกแยกส่วนใครส่วนมันนะฮะสบายมากๆเพื่อนๆบอกว่าอยากหยิบของข้างหลังทำได้ไหมคันนี้ทำได้นะกดตึกเดียว เด้งออกมาให้เราเลยนี่เป็นไงสามารถหยิบของม้วนของได้ตามสบายเลยนะปกติผมจะเอาหัวออกมาแล้วอันนี้ไม่เอาเหนื่อยแล้วนะครับหยิบของได้ตามใจชอบเลยมันล้วงได้สุดนะเพราะว่ารูเนี่ยมันกว้างมากๆเลยเห็นไหมมันไม่ใช่แบบที่เปิดได้เฉพาะตรงนี้แล้วต้องล้วงหยิบยากๆแต่อันนี้เขาเปิดมาให้ทั้งชิ้นนะครับปิดแป๊บนึงคันนี้ลำโพงข้างหลังก็มีข้างหน้าก็มีเพราะฉะนั้นฟังเพลงก็หึ่มโดนใจแน่นอน Airbag ABS ทุกอย่างมีครบ ISOFIX คนมีเด็กเล็กมีให้นะฮะไม่ต้องห่วงเลยคันนี้ปี 2018 เนอะเทคโนโลยีใหม่ๆมาครบหมดแล้วในส่วนของราคาดีกว่าเดี๋ยวผมไปสรุปในช่วงท้ายว่าคันนี้จะโดนใจเพื่อนๆหรือเปล่าไปดูกันครับ เพื่อนๆบอกออปชั่นมีแค่นี้เหรอ ไม่ใช่ที่จริงออปชั่นมันเยอะกว่านี้มากนะฮะ แต่ผมเนี่ยมาบอกคร่าวๆเนอะเพราะว่าพวกสเปคต่างๆเนี่ยเพื่อนๆหาได้ดูตามอินเทอร์เน็ตแล้วแบบแรงม้าเท่าไหร่ เครื่อง 2,000 ซีซีแรงม้า 190 แรงม้า อันนี้เพื่อนๆหาได้ แต่อยากให้มาดูว่าความสวยของคันนี้ที่มาอยู่กับเราเป็นยังไงต่างหาก และสำหรับคันนี้นะครับ Audi A5 Coupe 40 TFSI ปี 2018 คันนี้ตั้งขายราคาอยู่ที่ 1,790,000 บาทเท่านั้น ป้ายแดง 3 ล้านนะ 3 ล้านแบบ 3 ล้านตึ๊ดๆเลย คันนี้ประหยัดไปเยอะมากๆ ประหยัดไปเป็นล้านผมบอกเลย และเอาล้านนั้นไปแต่งหรือเพื่อนๆเก็บเงินไว้ได้เลย และคันนี้กระซิบนิดนึง ออกรถ0 บาทได้ด้วยนะ เซลล์เราทำให้ได้นะสำหรับใครที่ชอบคันนี้มองหาคันนี้อยู่พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงกับเต็นท์ONE2AUTO นะฮะ ถ้าสนใจคันนี้โทรมาได้ที่เบอร์ 061-674-5885 หรืออยากขับรถมาดูตัวจริง ขับมาได้เลยฮะ เราอยู่ถนนกาญจนาภิเษกตรงข้างสมาคมชาวปากใต้ก่อนถึงเนติบัณฑิตนะฮะ search Google Map ได้เลยตามป้ายนี้เลย ONE เลข 2 AUTO นะฮะแจ้งเตือนขึ้นแน่นอนนะครับ และมีโปรโมชั่นต่างๆ มากมายนะฮะ ผมพูดทุกคลิปแหละ โปรโมชั่นต่างๆ ถ้าเพื่อนอยากรู้เข้าเว็บได้เลย Facebook YouTube Line แอดนะฮะ ชื่อเดียวกัน ONE2AUTO และถ้าใครชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ อยากให้ผมทำรถคันไหน รีวิวรถคันไหน บอกผม คอมเมนต์ใต้นี้เลย คอมเมนต์ใต้คลิปทั้ง 3 ช่องทางนี้นะฮะ ผมรออ่าน รอกดไลค์ รอกดแชร์อยู่นะครับผม และใครที่อยากเป็นกำลังใจให้ IT ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ เป็นกำลังใจนะ และสำหรับวันนี้ผมขอลากับเจ้า Audi Coupe คันนี้ไปก่อนนะครับ ONE2AUTO ซื้อรถมีคุณภาพ ขายรถมีคุณธรรม สวัสดีครับ